ครัวทุกท่านผมว่าท่านไม่กล้า ที่จะเล่นฉากเสี่ยงตายอย่างนี้ ดูนะครับ เป็นฉากหนึ่งที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องบริการหน้าเหลี่ยมภาคสามครับ เทปเดิน Slate Mark Action เสี่ยงตายไหมครับ มีใครกล้าไหมครับ ดู ด้านหลังเห็นไหมครับ ไม่เห็นใช่ไหมครับมี take สอง เทปไป Slate Mark Action
เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ฉากเสี่ยงตาย
สนุกเหรอสนุกนักเหรอ
เห็นเขาขำกันบึ้มบึ้มบึ้ม
ไม่ไว้หน้ากันเลยนี่อะไรของเธออะ ฮะอะไรของเธอฉันไม่เล่นด้วยนะ
มันเป็นการแสดงค่ะคุณพี่บทเข้ามาอย่างนี้
การแสดงเหรอ เปลืองตัวไปไหมยางอายมีไหม
อ้าว
คนเยอะแยะ
ทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะพี่มด
เดี๋ยวครับ
ก็ทำไมอาจจะพูดอย่างเงี้ย
บทเข้ามาอย่างนี้หนูก็ต้องเล่นอย่างนี้
บทเธอก็บทเธอฉันไม่ได้เล่นกับเธอนะ
อ๋อหนูก็ไม่รู้ว่าพี่จะมาเล่นเหมือนกัน
ฉันมารับเชิญฉันไม่รู้ด้วยว่ามีบทนี้
แล้วแล้วไงพี่เขาจ้างหนูมาหนูก็ต้องเล่นเต็มที่ตามค่าจ้างของเขา
ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่รู้ด้วยว่ามีบทบ้าๆอย่างเงี้ย
ใจเย็น ใจเย็น
พี่หม่ำถ้าเมียปากดีอย่างเงี้ยเก็บเอาไว้บ้านดีกว่าไหมไฟบ้านดีกว่าหนูว่านะ
อย่ามาปากดีกับฉันนะ นี่ฉันไม่ใช่หมานะหล่อนฉันไม่ใช่หมานะ
อันนี้แล้วแต่จะคิด
เอาเราใจเย็นดีกว่าครับอย่าทะเลาะ
อีอีนี่นี่ปากเก่งจังเลย
อ้าวพี่มาเรียกหนูอีได้ยังไงพี่ไม่รู้จักแล้วหนูเป็นใคร
เอาใจ
ผัวใครผัวใคร
ใจเย็นใจ ใจ
ผัวพี่ผัวพี่หนูไม่เอามาทำพวงกุญแจหรอกหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยนั่นจะเอาไปทำอะไร
เล่นกับใครเล่นได้อย่ามาเล่นกับอีมดเอาเว้ย
แล้วจะทำไมหนูจะเล่นแล้
ใจเย็น
ก็เล่น
วจะทำไม
ใจเย็น
มาเข้า
แล้
ครับใจเย็น
มาเลยสิ
วจะทำไม
ครับใจเย็นครับ
แล้วทำไม
แล้วจะทำไม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พัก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 ก่อนเจอพี่เจอพี่เจอพี่
อย่างนี้มันก็ไม่ไหวพี่หม่ำ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุยกัน ค่อยคุยกันเธอค่อยๆคุยกัน
ไม่ต้องมายุ่งเลยแล้วไปห้ามมันทำไม
ไม่ได้ห้ามเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีราวกันมันไม่ดี
เข้าคงเข้าข้างกัน
ไม่ได้เข้าข้าง
ปากดีอย่างนี้ไม่ใช่ว่ากูจะกลัวนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่รู้จักหนูน้อยเกินไปหนูเชอรี่สามโคก
โอ้โห
แถวสามโคกนี่หนูจี๊ดสุดไม่มีใครกล้ากับหนูหรอก
โอ้โหมันคนปทุมด้วยสามโคกด้วย
กี่โคกของมึงกูไม่รู้ แต่มึงอย่าทำอย่างนี้
หนูมาเล่นน่ะหนูมาเล่นน่ะตามค่าตัวตามบทของหนูแล้วหนูผิดตรงไหน
เอาละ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 อย่าเป็น
คนเยอะแยะคนเยอะแยะกูไม่ชอบนะมาทำอย่างนี้กับกูนะ
อย่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเลย
นี่ผัวกูนะกูจะบอกไว้ก่อนนะมึงไปคุยกับกูข้างหลังเลยป่ะ
หนูไม่ ไม่ต้องข้างหลังหรอกตรงนี้ก็ได้เอาไหมล่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอ้โห
มึงก็มาสิมาปล่อยมันมา
พี่มันหนูกลัวมากนั่นเหรอพี่ แม่
ทำไมมึงทำไม
แน่จริงพี่เข้ามาเลยดีกว่าแน่จริงพี่เข้ามา
มึงท้ากูเหรอ
แน่จริงเข้ามาพี่เข้ามาแน่จริง
ฮะ มึงท้ากูใช่ไหม เดี๋ยวมา มาเลย มาเลยมาเลย